สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนกยูงหลานลุงพลนะคะ นี่นกก็จะกลับแล้ว เอาน้าเมมเซแล้วปะเนี่ย <laughs> เซแล้วนะ แค่นั่งก็ยังเซนะคะพี่น้อง นี่นะคะ แม่ก็อยู่มัด
แม่ก็อยากแล้วเนาะ
พรุ่งนี้ก็ดำแล้วนะคะ สิได้จักมัดจักหยะโอ้ ได้อยู่ดอกร้อยค่อยว่านี่50กว่าแล้ว
ไอ้สองนับได้จักสิบแล้วนะหัน
57 บาท
โอ้ 57
ค่ะ นี่นะคะหลกไปจนถึงตรงนู้นตรงแอดมินนั่ง
หญ้าหลายหญ้าหลายครับ
นี่นะ หญ้าหลายคากว่าสั้น
แม่น หญ้าก็เอาหญ้านี่ละเสียบเสียบเสียบไป หญ้าเป็นโพนเลย
<laughs> นี่นะคะ
ตามมันไง
โอ้ เตะแห้งบ่ตกเลย
โกกนามันดึงยากเด้ หญ้า มันบอกถ้าเข่านะมันดึงยากอยู่เด้ หญ้ามันถอนง่ายเหรอ
ตรงนั้นโอ้เลี้ยงงัวหลายหลายคนนะ ไปแล้วบัน ไปแล้วนะคะ เราจะไปแล้ว เราจะไปนครพนม แรงแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่ พรุ่งนี้เราก็มาใหม่นะคะ พรุ่งนี้เราก็จะมาใหม่ เออสอง เป็นแต่เดินเซ่แท้ ไปแล้วนะคะ ไปแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะมาใหม่เนาะ รับคนมาดำนา คันเดียวสอง คันบ่ เมื่ออื่นเดี๋ยวเอาเสื้อแขนยาวมาเมื่ออื่น เอาหมวกมานะมันจังบ่หน้าดำหน้าเละ เขาดำนาเป็นอยู่อ่ะ
เขาบ่ดำไหม ตาเดียว
<laughs> แบกกล้าเลย เขาบ่ลองดำเบิ่ง เป็นแต่
ไม่บ่ได้
นิ้วให้บ่ได้ ดันนี่โป๊เข้าก่อนแล้วก็จังดันเข้า
เราเจ้าต้องสาที่เธอเบิ่งเธอว่าจักเฮ้ยเขาอย่างนี้
โทนึงมากันแล้วปวดเทิน
จะเจ็บไอ้
เจ็บแอวบ่ทำกงกงเงยเงย
ผม แบกข้าวโตมา เฮ้ยมาอีกอ่ะ
เดี๋ยวมึงแม่อุ้ยจะคนมา ดำมันก็ต้องเอาคนมานำขึ้นมาดำ
อู้ สายนอนอยู่แล้ววะ
เออห้าอู้มาแขวนนอน พูดมื้ออื่นสิไปดำนาอยู่ฝั่งพุ้น อันนี้บ่แม่นอันนี้นาญาตินาแม่อยู่พูน เขาเห็นละสอง
โทรไป
ทำไมป้ามืดอยู่เพิ่น
จะบ่มีเข้ามานำ
แบบว่ามันละมีหรือเปล่าแค่นั้นล่ะ
ไกลเลย
ใกล้ก็นั่งรถมาด้วยซ้ำบ่ได้เสียค่ารถเนาะ
ไกล
ก็เพิ่นก็ได้แต่ค่าแรงหั้นแหละ ค่ารถเฮา
เขากี่ปี
รถเฮากับ ข้าวกับฟรีเฮาเลี้ยงข้าวนำ เพิ่นก็ได้แต่ค่าแรงหั้นแหละข้าวแม่เตอเฮาก็เลี้ยง
ป้าอะไรให้หรือคนละข้ามแล้ว
คนละ300มั้งเริ่มต้นนะเอ้ยก็บ่ฮู้ว่า บ้านเฮาเพิ่นละเอาจักบาท เอา นี่นะคะ อันนี้ก็ยังเป็นก้าเนาะ อันนี้ก็ก้าเหมือนกันนะคะ ที่มันติดติดกันเนี่ย
อันนี้เพิ่นเอามาว่านไว้หรอบัดนี้เอาข้าวมาว่านนะ
ถ้า ก็ก้าไงอันนี้
เอามาลกไว้อีก
แต่ตอนนี้คือมันใหญ่แล้วนะ บางอันก็คือดำไปแล้ว มันก็ใหญ่แล้วนะ เดี๋ยวก็เดินทางกลับนครพนมก่อนนะคะ แล้วก็ มาใหม่เนาะ กุญแจเปิดรถนะ
ไปเช้าอยู่นี่ได้
เออ เดี๋ยวขึ้นรถก่อน แป๊บหนึ่งนะคะ สอง เอาเข้าไปไปดู ฮุบไว้หน่อยไหม เอ้ยน้องคือจอดรถซีดแถววะ แต่พระเจ้าล่ะขึ้นได้อยู่ป่ะนี่ โอ้พี่น้อง จอดรถชิดรั้วมาก ขึ้นได้อยู่ โอ้ย เดี๋ยวพี่ยังไม่ได้
เป็นไง
เอาถือให้พี่หน่อย ถือนะยังอัดอยู่ โอ้ แป๊บนึงนะพี่น้องเด้อ บาโท ฮ้อนขนาดเลย ต้องปล่อยผมนะคะขับรถจะได้ ถนัดเนาะ คือถ้ารวบไว้น่ะมันจะ ผมมันโดนกับเบาะขับ เอาเยอะเราจะเพาะเรือ
คอยเอาโบลินดอก เมื่อย <laughs> เกิดบ่พอดีวะเขาว่าเกิดพอดีสิคักอยู่
ก็ไม่ป้า
<laughs> เพื่อดึงขึ้นย่านล้มกับย่าน
ก็วุดนั่นแหละ
<laughs> หน้าทู่แล้วดอก ย่านหน้าทู่กับย่าน สุดเลิกเดี๋ยวประตูตูมกันเลย ดินอ่อนขนาด
เอ็นบอนอนเลยเย็นเถอะ
นอนเร็วๆ
พี่น้องเอ้ยมาเด้อดำไนดำนานำกัน เดี๋ยวเอาไส้อันนี้ไว้ก่อนเพื่อทาฟังเพลง ท่านสงไส้ใส่นอกไปก็เลยบ่แม่นร่นเฮียจ้ะ
โยโยโย เดี๋ยวไปซ้อมเลย
อัน บ่เห็นได้ปะนี่ หรือว่าอยู่นำมันนี่อ่ะวะ
ลง อยู่กันเลย
มันกระเป๋าเอ้ยอ่ะ กระเป๋าเงิน ครบ8 นาทีแล้ว
ไปแล้ว
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย